ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับค่ะ Honda CBR 650F นะ คันนี้รอกันตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะ รอร้านปิดกลับมาจากต่างจังหวัด แล้วสุดท้ายวันนี้ได้เข้ามาติดตั้งแล้วค่ะ ตำแหน่ง100 วัตต์ ลูกค้าบอกว่าไปแคปเจอพี่ใน YouTube ซึ่งช่างลืมไปแล้วว่าตำแหน่งนี้สามารถติดได้นะ นี่นะคะ บอกแล้วค่ะ ถึงไม่มี crash bar รถต่างๆ นานาต้องเข้ามาเทียบกันหน้าร้านนะคะ สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นอยู่แล้ว ถ้ามีแบตเตอรี่ใช่ไหม ระบบไฟค่ะ อันนี้ทำ park ไฟได้เหมือนกับทุกคันเลยเนาะอ่ะไฟมีสีขาวนะคะ เปิดสีขาวอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามากด park ได้ไหม มันอยู่ที่ประกับด้วยเนาะ park ไฟสูงขอทางได้นะนะคะ หรืออยากเคลียร์เส้นทางนะคะ อยากเคลียร์เส้นทางไปเที่ยวเจอหมอกเจอฝนเปิดที่ไฟสูงค้างได้เลย รถสวนมาก็ปิดให้เขาตรงกลางปิดนะ สีเหลืองคือไฟสูง 100%แนะนำใช้กลางวันค่ะทำความเร็วนะ กดต๊อปต๊อปไฟได้เหมือนกันช่วงกลับรถบางทีก็ไม่ค่อยหยุดให้เรานะ แบบนี่สติกแข็งนะไฟสูงแข็งนะคะ ตรงกลางปิดไปเปิดไฟก็ต๊อปไฟได้นะอ่ะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอร์ตไลท์ค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มีให้บริการสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ